ครับวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของผม
เออ ทุกอย่างครับ
ผมจะมาให้พรทุกคนนะครับ สัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายบนโลกใบนี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้
แมสแมสเลยอ๋อ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนนะครับ
อ่าใส่
สวัสดีครับ
สาธุ
กรวดน้ำมาแล้ว
เนาะคนน้ำลูก
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสุตุสัพเพปรินตุสังกปาจันโท
อืม
ปันนลโสยะถามณิโชติลโสยะถา สัพพีติโยวิวาทานตุสาปะโลโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะภิวา อนัสสีเลสนิจางวุฒาปัจจายโนจตโลธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขังพระลางเจริญพรจ้า
สาธุ